สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูป้อมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเปิดภาคเรียน ที่2นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะ เด็กๆก็ต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ แล้ววันที่1 ธันวาเด็กๆก็จะมาเรียนที่โรงเรียนได้ปกตินะคะค่ะ ในการเรียนออนไลน์นะคะ ในแบบฝึกหัดก็จะมีภาษาไทยเล่มนี้นะคะ ของอนุบาล2นะคะแล้วก็มีภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็มีคณิตศาสตร์นะคะ เล่มนี้เลยค่ะ แล้วก็มีวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็มีธรรมชาติรอบตัว เล่มสีฟ้านี้นะคะ แล้วก็มีเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กค่ะค่ะ ในแบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ ก็จะมีด้วยกัน6เล่มนะคะ ที่เราจะใช้ในการเรียนนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยแล้วก็ธรรมชาติรอบตัวนะคะ เราจะเรียน2เล่มควบคู่กันไปเลยนะคะ2เล่มนี้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆมาทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะคะ เด็กๆฝึกออกเสียงตามกันด้วยนะคะตัวแรกเลยนะคะ กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ฉอชิงฉอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชดาดอ ตอปันตักตอ ถอฐานถอ ทอนนางมุนโททอ ทอผู้เฒ่าทอ นอเนนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอทงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปาปอ ผอพึ่งผอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงลอ วอแหวนวอ สอสาราสอ สอฤาษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ ลอจุลารอ ออ่างอ ฮอนกฮูกฮอ ค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเด็กๆฝึกอ่านแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆทำในแบบฝึกหัดภาษาไทยเล่มนี้นะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่4แล้วก็หน้าที่5เลยนะคะ ค่ะ คุณครูก็ได้ขึ้นบนกระดานไว้ให้แล้วนะคะ ค่ะในหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆอ่านออกเสียงนะคะ แล้วก็เขียนพยัญชนะที่หายไปดูรูปแรกเลยนะคะ รูปอะไรคะรูปกอไก่ใช่ไหมคะเขาก็เขียนกอไก่มาให้เด็กๆแล้วต่อไปอันนี้รูปอะไรคะขอไข่ใช่ไหมคะเด็กๆก็ต้องเติมขอไข่เด็กๆก็เติมขอไข่เลย ขอไข่ แบบนี้นะคะต่อไปรูปที่3รูปขอขวดเด็กๆก็ต้องเขียนขอขวดลงไปม้วนหัวใส่ยา ลากลง ขีดแล้วก็ลากขึ้นแบบนี้ขอขวดนะคะคุณครูก็ทำตัวอย่างให้เด็กๆดู3ข้อให้เด็กๆทำหน้าที่4แล้วก็หน้าที่5นะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็เปิดเล่มธรรมชาติรอบตัวเล่มนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆหยิบเล่มเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมานะคะแล้วเปิดไปหน้าที่2เลยค่ะ หน้าที่2นี้นะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะสิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งที่หายใจได้เคลื่อนไหวได้ ต้องการอาหารเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตอย่างเช่นคนพืชสัตว์นะคะค่ะแล้วต่อไปนะคะสิ่งไม่มีชีวิตนะคะก็คือสิ่งที่ไม่มีลมหายใจไม่มีการเจริญเติบโตอย่างเช่นก้อนหิน น้ำดินหรือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะค่ะต่อไปหน้าที่3นี้นะคะการเจริญเติบโตเขาให้เด็กๆฟังเรื่องสั้น และระบายสีลงในช่องหน้านะคะภาพการเจริญเติบโตที่สัมพันธ์กับเนื้อเรื่องแล้วคัดคำศัพท์ตามรอยปะนะคะ ค่ะ เมื่อฉันยังเป็นเด็กทารกฉันดื่มนมทุกวันตัวฉันก็โตขึ้นจนคลานได้ต่อมาฉันรับประทานข้าวและอาหารดีมีประโยชน์ทุกวันตัวฉันโตขึ้นอีกและสามารถเดินวิ่งเล่นได้เพื่อนๆทายซิว่าฉันคืออะไร เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ เมื่อฉันยังเป็นเด็กทารกฉันดื่มนมทุกวันตัวฉันก็โตขึ้นจนคลานได้ต่อมาฉันรับประทานข้าวและอาหารดีมีประโยชน์ทุกวันตัวฉันโตขึ้นอีกและสามารถเดินวิ่งเล่นได้เพื่อนๆทายซิว่าฉันคืออะไรเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่ ค่ะเมื่อเด็กๆฟังข้อความข้างบนแล้วนะคะเด็กๆคิดว่าเป็นไก่ chicken แปลว่าไก่หรือว่าเป็นเด็ก children แปลว่าเด็กแล้วก็ต้นไม้ tree แปลว่าต้นไม้เด็กๆคิดว่าข้อความข้างบน อันไหนคะ เมื่อฉันยังเป็นเด็กทารกอันไหนเป็นเด็กทารกอันนี้ใช่ไหมคะฉันดื่มนมทุกวันฉันตัวโต จนคลานได้เมื่อคลานได้แล้วก็ฉันรับประทานข้าวและอาหารดีมีประโยชน์ทุกวันตัวฉันโตขึ้นและสามารถเดินและวิ่งได้อันนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ ระบายหน้าอันนี้เลยค่ะแล้วก็เขียนตามรอยปะ3อันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะหน้าที่4นะคะ ค่ะหน้านี้นะคะสิ่งมีชีวิตให้คุณค่าเขาบอกว่าสนทนาเกี่ยวกับประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตฟังคำถามแล้วขีดเครื่องหมายถูก ทับภาพที่เป็นคำตอบเด็กๆสามารถตอบได้มากกว่า1ภาพดูนะคะเด็กคนนี้เขาบอกว่าสัตว์อะไรอาศัยอยู่บนต้นไม้เด็กๆคิดว่าอะไรคะที่อาศัยอยู่บนต้นไม้มีม้ามีนกมีลิงอันไหนคะ นกก็สามารถอยู่บนต้นไม้ได้ใช่ไหมคะแล้วลิงก็สามารถอยู่บนต้นไม้ได้เด็กๆก็ขีดเลยค่ะค่ะต่อไปนะคะข้อที่2สัตว์อะไรออก ไข่ให้เราทำอาหารได้มีแม่ไก่มีหมูมีเป็ด เด็กๆคิดว่าสัตว์อะไรคะที่สามารถออกไข่ให้เด็กๆรับประทานได้นั่นเองค่ะ แม่ไก่ใช่ไหมคะแม่ไก่ก็ออกไข่ไก่นั่นเองค่ะแล้วก็มีเป็ดเป็ดก็ออกไข่เป็ดนะคะไหนใครเคยรับประทานไข่บ้างเอ่ย เด็กๆก็ขีดเลยค่ะต่อไปข้อที่3นะคะสิ่งมีชีวิตใดที่ปลูกต้นไม้และช่วยดูแลธรรมชาติได้ อันนี้เด็กชายแล้วก็แมวแล้วก็เด็กหญิงเด็กๆคิดว่าสิ่งมีชีวิตใดที่ช่วยดูแลแล้วก็ปลูกต้นไม้ได้คะมีเด็กผู้ชายแล้วก็ มีเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะเด็กๆก็ขีดเลยค่ะค่ะต่อไปหน้าที่5นะคะหน้าที่5เราก็จะเรียนเกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะสิ่งไม่มีชีวิตก็อย่างเช่นดวงอาทิตย์ก้อนหินก้อนเมฆหรือ ก้อนดินนั่นเองค่ะค่ะดูนะคะเขาบอกว่าสนทนาเกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิตและลากเส้นพาดวงอาทิตย์ไปหาแม่น้ำโดยผ่านทางภาพสิ่งไม่มีชีวิต เขาให้พาดวงอาทิตย์ไปหาแม่น้ำนี่เองค่ะค่ะลากเด็กๆก็ลากไปหาก้อนเมฆเลยก้อนเมฆมีชีวิตไหมคะไม่มีชีวิตต่อไป ลากไปหาอะไรคะดอกไม้เด็กๆคิดว่าดอกไม้มีชีวิตไหมคะเด็กดอกไม้ก็มีชีวิตเด็กๆไม่ต้องลากไปนะคะค่ะแล้วก็เครื่องบินเครื่องบินมีชีวิตไหมคะไม่มีชีวิตเด็กๆก็ลากก้อนเมฆไปหาเครื่องบินเลย ลากไปหาเครื่องบินแล้วก็ลากลงมาหา ดินนั่นเองค่ะดิน แล้วก็ลากไปหาหิน หินแล้วก็ลากไปหาแม่น้ำนั่นเองค่ะ ลากดวงอาทิตย์ไปหาแม่น้ำเสร็จแล้วนะคะการบ้านของคุณครูก็มี2เล่มนั่นเองค่ะเด็กๆอย่าลืมทำส่งกันมาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ